ท่องพระคาถาบทนี้เพียงครั้งเดียวพลิกชะตาชีวิต จากร้ายกลายเป็นดี รวยทันตา สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับท่านผู้ฟังครับพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าหรือที่รู้จักกันในชื่อคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย เป็นบทสวดเก่าแก่ที่เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก มีพระพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม ช่วยบันดาลความสำเร็จและปกป้องอันตราย จากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย สำหรับผู้ที่บูชาคาถาบทนี้จะต้องสวดในทางกุศลจึงจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวประวัติความเป็นมาพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านั้นเป็นพระคาถาที่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เคยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จประพาสยุโรปเชื่อว่าพระคาถาบทนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ช่วยป้องกันอันตรายต่างๆโดยมีเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาว่า รัชกาลที่ 5 ทรงใช้พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเสกหญ้าให้ม้ากินปรากฏว่าม้ากับเชื่องยอมให้จับแต่โดยดีทำให้คนไทยสมัยก่อนมักสวดพระคาถาบทนี้เสกใส่หญ้าให้ม้าให้วัวให้ควายเพื่อไม่ให้สัตว์เหล่านี้เข้ามาทำร้ายรวมถึงป้องกันภัยอันตรายจากศัตรูเมื่อต้องออกรบหรือเดินทางไกลไปต่างถิ่นพุทธคุณและอานิสงส์ของพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านั้นเชื่อกันว่าหากนำไปใช้สวดในทางกุศล แล้วจะให้พระพุทธคุณแก่ตัวผู้สวด ทำให้แคล้วคลาดจากอันตราย เมื่อต้องเดินทางไกลผ่อนร้ายให้กลายเป็นดีนิยมสวดเสริมสิริมงคล ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ใช้สวดเพื่อเจริญสติปัญญาทำให้จิตสงบและมีสมาธิ ในอดีตยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านั้นเป็นพระคาถาเก่าแก่ที่อยู่ในตำราพิชัย พิชัยสงคราม นิยมสวดก่อนออกรบ เพื่อให้เกิดพุทธคุณ คุ้มครองให้รอดปลอดภัย บ้างว่าทำให้อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ซึ่งถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ในปัจจุบันนอกจากใช้สวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าแล้ว เพื่อให้ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแล้ว เชื่อว่ายังช่วยเสริมด้านเมตตามหานิยม โดยให้สวดเสกใส่น้ำล้างหน้าทำให้ผู้คนพบเห็น แล้วรักใคร่ เมื่อไปเจรจาค้าขายก็ราบรื่นไร้อุปสรรค จากคาถาที่เล่าสืบต่อกันมา ได้มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่านนำมาถ่ายทอดต่อศิษยานุศิษย์โดยจะต้องท่องนะโมสามจบก่อน แล้วตามด้วยบทสวดดังนี้ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิทธการ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ เคล็ดลับในการสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าสวดกี่จบ การสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าให้ได้ผลดีนั้น มีเคล็ดลับอยู่ที่การตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการบูชาพระคาถาบทนี้ ระหว่างการสวดภาวนาจะต้องผ่อนคลายระลึกถึงลมหายใจเข้าออก ปล่อยหัวให้โล่งไม่คิดกังวลเรื่องใดๆทั้งสิ้น คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าก็เปรียบเสมือนการทรงมงกุฎพระพุทธเจ้าไว้ตลอดเวลา เป็นกุศโลบายทางธรรม ให้สวดภาวนาและปฏิบัติได้กำหนดอารมณ์ จิตที่มั่นคงในการเจริญสติกรรมฐาน โดยมีเคล็ดลับในการสวดดังนี้ ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าเสด็จประทับเหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า เพื่อปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าด้วยเทอญ หลังจากนั้นให้สวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า9จบ หลังจากสวดจบในแต่ละรอบ ให้กำหนดอาราธนาพุทธนิมิตระลึกถึง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปยังทิศต่างๆรอบตัว ดังต่อไปนี้ จบที่ 1 กำหนดอาราธนาพุทธนิมิตอยู่ด้านหน้าของศีรษะ จบที่ 2 กำหนดพระพุทธนิมิต อีกพระองค์อยู่ด้านขวาของศีรษะ จบที่ 3 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์อยู่ด้านหลังของศีรษะ จบที่ 4 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์อยู่ด้านซ้ายของศีรษะ จบที่ 5 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์อยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของศีรษะ จบที่ 6 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์อยู่ด้านตะวันออกเฉียงใต้ของศีรษะ จบที่ 7 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์อยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของศีรษะ จบที่ 8 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์อยู่ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของศีรษะ จบที่ 9 กำหนดพุทธนิมิต พุทธเจ้าเป็นองค์ใหญ่เสด็จประทับกึ่งกลาง เศียรเป็นยอดมงกุฎเปล่งประกายพระพุทธเจ้าทั้ง 9 พระองค์ อยู่เหนือศีรษะของเรา การสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าส่วนใหญ่จะนิยมสวด 9 จบ เพื่อเป็นสิริมงคลเมตตามหานิยม และป้องกันภัยอันตราย แต่หากจะสวดจำนวนอื่นๆ ก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป เช่น สวด 8 จบเป็นมหาจังงัง ไม่ให้ศัตรูเข้ามาทำร้าย สวด 18 จบ ภาวนาให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา หรือสวด 108 จบ เพิ่มสมาธิปัญญา ฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง แต่อย่างไรก็ตาม พุทธคุณของคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า จะเสริมบารมีมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับจิตที่เป็นสมาธิมั่นคงของตัวผู้สวดเอง รวมไปถึงการยึดถือศีลห้าอยู่ในทำนองคองธรรมด้วยนั่นเอง
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ